สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มมะเขียบกลุ่มพวกเราจะมานำเสนอไตรภูมิพระร่วงตอนมนุสสภูมิโดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1. นางสาวศิรประภาเข็มศรี 2. นางสาว Naphatsakorn Wantho 3. นางสาวอลิสราสารพิษ 4. นายสิทธิกรศรีสมศักดิ์ 5. นายนวดลบุญแท้ และดิฉันนางสาวสัจธรรมนาแจ้งค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ผู้แต่งพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพญาลิไทย เป็นกษัตริย์องค์ที่หนึ่งแห่งกรุงสุโขทัยขึ้นครองราชย์ต่อจากพญางัวนำถม จากหลักฐานในศิลาจารึกหลักมหาธาตุพ.ศ. 635 หลักที่ 8 ค้นพบเมื่อพ.ศ. 2465 เมื่อพญาเลอไทยสวรรคตในพ.ศ. 1884 พญางัวนำถมได้ขึ้นครองราชย์ต่อมาพญาลิไทยยกทัพมาแย่งชิงราชสมบัติและขึ้นครองราชย์ในพ.ศ. 185 ทรงพระนามว่าพระเจ้าศรีสุริยพงษ์มหาธรรมราชาธิราช ในศิลาจารึกมักเรียกพระนามเดิมว่าพญาลิไทย เรียกชื่อย่อว่าพระมหาราชาที่หนึ่งเสด็จสวรรคตในปีพ.ศ. 11 ค่ะ พญาลิไทยพระพุทธศาสนาเป็นไทยทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาทรงอาราธนาพระเถระชาวลังกาเข้ามาเป็นสังฆราชในกรุงสุโขทัย ได้สละราชสมบัติออกผนวชที่วัดป่ามะม่วงนอกเมืองสุโขทัยทางทิศตะวันตก พญาลิไทยมีความรู้แตกฉานในพระไตรปิฎกทรงสนพระทัยทำนุบำรุงศาสนาเป็นอันมากและทรงพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญหลายประการเช่น สร้างถนนพระร่วงตั้งแต่เมืองศรีสัชนาลัยผ่านกรุงสุโขทัยไปถึงเมืองนครชุมบูรณะเมืองนครชุมสร้างเป็นเมืองสองแควเป็นเมืองลูกหลวงและสร้างพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีห์ที่ฝีมือช่างงดงามเป็นเยี่ยม งานพระราชนิพนธ์ของพญาลิไทยได้แก่ ไตรภูมิพระร่วงหรือเตภูมิกถา ศิลาจารึกวัดป่ามะม่วงและศิลาจารึกวัดศรีชุมเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ กล่าวถึงเหตุการณ์และขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ เป็นต้น เชิญคนต่อไปค่ะ
ที่มาสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรง ราชานุภาพทรงเปลี่ยนชื่อหนังสือเล่มนี้เป็นไตรภูมิพระร่วง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระร่วง เจ้าแห่งกรุงสุโขทัยให้ คู่กับหนังสือสุภาษิตพระร่วง วรรณคดีเรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับ คติความเชื่อของชาวไทยเป็นจำนวนมากเช่นสวรรค์นรกการเวียนว่ายตายเกิดระยะ กัปกัลป์การสร้างโลก แก้วเจ็ดประการกลยุทธ์ หอพระสมวิชายานได้ต้นฉบับไตรภูมิพระร่วงมาจาก จังหวัดเพชรบุรีเป็นใบลานศิลป์ จารด้วยอักษรขอมในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระมหาชั่ววัดปากน้ำ เป็นผู้จารหอพระสมุด วิชรยานได้ถอดความเป็นอักษรไทยโดยไม่ได้มีการแก้ไขถ้อยคำไปจากต้นฉบับเดิม ไตรภูมิพระร่วงเป็นวรรณคดีพระพุทธศาสนาที่แต่งขึ้นในสมัยสุโขทัยประมาณปี พ.ศ. 1888
ดิฉันนางสาวจุลภาเข็มศรีค่ะ ลักษณะคำประพันธ์ ไตรภูมิพระร่วงแต่งเป็นร้อยแก้ว ประเภทความเรียงสำนวนพรรณนาเช่น เปรตลางจำพวกตัวเขาใหญ่ ปากเขาน้อยเท่ารูเข็ม เปรตลางจำพวกผอม แม้ว่าจะเอากระดูกน้อยก็ดี เลือดหนึ่งหยดก็ดี ถ้าว่ามีแต่กระดูกและหนังข้อกระดูก ภายนอกอยู่ไส้หนังท้องนั้นเหี่ยวติดกระดูก สันหลังและตานั้นลึกและพวงดังแส้งควันเสีย ผมเขานั้นยุ่งด้วยด้ายลงมาตกปากเขา มาดว่าผ้าร้ายน้อยหนึ่งก็ดี และจะมีปกกายเขานั้นก็หามิได้ เทียมยอมเปื่อยจนชั่วตน เขานั้นเหม็นสาบแกดนักหนา แลเขานั้นเทียมย่อมเดือดน้อยร้อนในใจเขาแล เขาร้องไห้ร้องครวญอยู่ทุกเมื่อแลเพราะเขาอยากอาหารหนักหนา เชิญคนต่อไปค่ะ
เนื้อหา ไตรภูมิพระร่วงมีเนื้อหาเรื่องเริ่มต้นด้วยคาถานมัสการเป็นภาษาบาลีบอกชื่อผู้แต่ง วันปี วันเดือนปีที่แต่งชื่อคัมภีร์ต่างๆ บอกจุดมุ่งหมายในการแต่ง แล้วกล่าวถึงภูมิทั้งสามคำว่าเตภูมิหรือไตรภูมิแปลว่าสามดินแดนคือกามภูมิ รูปภูมิ อรูปภูมิ ทั้งสามภูมิแบ่งออกเป็นแปดกัณฑ์ แสดงให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่ง ความไม่แน่นอนทั้งมนุษย์และสัตว์รวมถึงสิ่งไม่มีชีวิต เช่นภูเขาแม่น้ำแผ่นดิน สิ่งเหล่านั้นในกวีไทยเรียกว่าอนิจจลักษณะ 1. กามภูมิคือโลกของผู้ที่ยังติดอยู่ในกามกิเลส แบ่งออกเป็นสองฝ่ายได้แก่ สุคติภูมิและอบายภูมิ 1.1 สุคติภูมิได้แก่ มนุสภูมิ หรือมนุษย์โลก 1.2 สวรรณภูมิ สกามาพจรภูมิ 1 ดาวดึงส์ 2 ยามา 3 จตุมหาราชิกา 4 ดุสิต 5 ปรนิมมิตสวัสดี 6 นิมมานรดี 1.2 อบายภูมิได้แก่ นรกภูมิมี8ขุมดังนี้ ขุมที่1 สัญชีพนรก เป็นโจรปล้นทรัพย์สินผู้ที่มีอำนาจข่มเหงผู้ที่ต่ำต้อยกว่าขุมที่2 การสุตตนรก ฆ่านักบวชสามเณร ภิกษุผู้ถือศีล ขุมที่3 สังขารนรกเป็นพรานนกหรือพวกที่ชอบทรมานเบียดเบียนสัตว์ที่ตนได้ประโยชน์ร่วมเช่นวัวควาย ขุมที่4 โลลูวนรก พวกเมาสุราทำร้ายร่างกาย เผาไม้ทำลายป่า กักขังสัตว์ไว้ฆ่า ขุมที่5 มหาโลลูวนรก รักเครื่อง รักกะการบูชา ขโมยสมบัติของพ่อแม่ ขุมที่6 ตาปะนรกพวกเผาบ้านเผาเมือง เผาโบสถ์วิหาร ขุมที่7 มหาตาปะนรก พวกมิจฉา บุคคลเห็นผิดเป็นชอบไม่รู้จักสิ่งดี ขุมที่8 อเวจีมหานรก พวกทำบาปหนักที่เป็นอนันตริยกรรมได้แก่ฆ่าบิดามารดา ฆ่าพระอรหันต์ 1.2.2 เปตภูมิ 1.2.3 อสุรกายภูมิ 1.2.4 เดรัจฉานภูมิ ขอเชิญคนถัดไปค่ะ
2. รูปภูมิ เป็นดินแดนของ พรหมที่มีรูป มี 16 ชั้นได้แก่ 2.1 พรหมปาริสัชชาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จ ปฐมฌานขั้นต้น 2.1 เอ้ย 2.2 พรหม ปุโรหิต ตาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จ ปฐมฌานขั้นกลาง 2.3 มหาพรหม มาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จปฐมฌานขั้นสูง 2.4 ปิตาภาภูมิ ดินแดนของผู้ สำเร็จทุติยานขั้นต้น 2.5 อัปปมานาภาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จทุติยานขั้นต้น 2.6 อาภัส ธาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จทุติยานขั้นสูง 2.7 ปิตสุภาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จ ตติ ญาณขั้นต้น 2.8 อัปปมา สุภาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จ ตติญาณขั้นกลาง 2.9 สุภกิณหาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จตติญาณขั้นสูง 2.10 เวห สัตถาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จ ทุติญาณมีผล ไพบูลย์พันธุ์จากการทำลายของน้ำลมไฟ 2.11 อสัญญีสัตตาภูมิ ดินแดนของ พรหมไร้นาม 2.12 อวิหาภูมิ ดินแดนของพระอรหันต์ 2.13 อรัมภาภูมิ ดินแดนของพรหมผู้ไม่เดือดร้อนทั้งกายวาจาใจ 2.14 สุทัส สาภูมิ ดินแดนของผู้เห็น สภาวะธรรมแจ้งชัด 2.15 สุทัสสีภูมิ ดินแดนของ พรหมผู้เห็นธรรมแจ่มแจ้ง 2.16 อกนิ ถาภูมิ ดินแดนของพรหมที่มีคุณสมบัติมากพอ จะนิพพานได้ ขอเชิญคนต่อไปครับ
ลูกดิฉัน Naphatsakorn Wantho ค่ะ ลูกที่เกิดมาแบ่งได้เป็นสามประเภทได้แก่ 1. อภิชาตบุตร 2. อวชาตบุตร 3. อนุชาตบุตร
ดิฉันนางสาวศศิพร น้อยแจ้ง ลำดับการกำเนิดของมนุษย์ในไตรภูมิพระร่วงเริ่มจากปฏิสนธิเท่ากับกาละ ขนาดเศษ1/256ของเส้นผม 7 วันอัมพุทะน้ำล้างเนื้อ 14 วันเปสีชิ้นเนื้อ 21 วันคณะก้อนเนื้อ 28 วันเบญจสาขาหูครบ1เดือนมีแขนสองขาสองมีหัว 35 วัน มีมือ ศศิพรดาวแจ้ง ลำดับการกำเนิดของมนุษย์ในไตรภูมิพระร่วงเริ่มจากปฏิสนธิเท่ากับกาละขนาดเศษ1/256ของเส้นผม 7 วันเท่ากับอัมพุทะน้ำล้างเนื้อ 14 วันเท่ากับเปสีชิ้นเนื้อ 21 วันคณะก้อนเนื้อ 28 วันเท่ากับเบญจสาขาหูครบ1เดือน มีแขนสองแขน มีขาสองขา มีหัว 35 วันเท่ากับมีมือมีฝ่ามือ 42 วันเท่ากับมีเล็บมือเล็บเท้าเป็นเด็กครบสมบูรณ์ 50 วันเท่ากับท่อนล่างมีครบสมบูรณ์ทุกส่วน 84 วันเท่ากับท่อนบนครบสมบูรณ์ทุกส่วน 184 วันเป็นเด็กสมบูรณ์ ขอเชิญคนต่อไปค่ะ
ลักษณะเด่นของเรื่องหนังสือไตรภูมิพระร่วง ถึงแม้ว่าจะเป็นวรรณคดีโบราณที่ใช้ภาษาไทยแบบเก่าแก่ และมีศัพท์ทางพระพุทธศาสนาปะปนอยู่มากมายต่อการอ่านสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานทางพระพุทธศาสนามาก่อน แต่สำนวนพรรณนาแจ่มแจ้งไพเราะช่วยให้เกิดจินตภาพและทำให้เกิดความรู้สึกคล้อยเช่น
คิดว่า ว่าผม
ตอนพรรณนาถึงความน่ากลัวในนรกภูมิ
ขอสิ่งขอโลก
และความสุขสบายในสวรรค์เป็นต้น คุณค่าของเรื่อง 1. ด้านภาษาและสำนวนโวหาร เป็นวรรณคดีเล่มแรกที่เรียบเรียงในลักษณะของการค้นคว้าจากคัมภีร์ต่างๆ ถึง 30 คัมภีร์ จึงมีศัพท์ทางศาสนาและภาษาไทยโบราณอยู่เยอะมาก สามารถนำมาศึกษาการใช้ภาษาในสมัยกรุงสุโขทัยตลอดจนสำนวนโวหารต่างๆ ไตรภูมิพระร่วงมีสำนวนหนักไปทางศาสนาโวหารและพรรณนาโวหาร ใช้การผูกประโยคยาวและใช้ถ้อยคำพรรณนาดีเด่น สละสลวยไพเราะ ก่อให้เกิดความรู้สึกด้านอารมณ์และสะเทือนใจค่ะ 2. ด้านความรู้ด้านวรรณคดี ทำให้คนรุ่นหลังได้รับความรู้ทางวรรณคดีอันเป็นความคิดของคนโบราณ ซึ่งเป็นพื้นฐานของวรรณคดีไทย เช่น นรกสวรรค์ เขาพระสุเมรุ ป่าหิมพานต์ และต้นปาริชาติ ด้านภูมิศาสตร์ เป็นความรู้ทางภูมิศาสตร์ของคนโบราณ โดยเชื่อว่าโลกมีอยู่สี่ทวีป ได้แก่ ชมพูทวีป บุ อุวิเทหทวีป อุตตกุรุทวีป และอมโคยานทวีป ขออภัยค่ะ โดยมีเขาพระสุเมรุเป็นศูนย์กลางค่ะ ข้อสอบ ขอเชิญคนถัดไปค่ะ
ผมนายสิทธิกร ข้อหนึ่ง ผีลูกอันจะเกิดเป็นชายก็ดีหญิงก็ดี เกิดมีอาทิจะเกิดเป็นผีผุด นั้นโดยใหญ่แต่ละวันแลน้อยครั้นถึง7 วัน เป็นดั่งน้ำ ล้างเนื้อเรียกว่าผีผุด ควรเติมคำใดลงในช่องว่างตามลำดับ กไก่ เปสิ อัมพุทะ ขไข่ คนละเปสิ คควาย คณะเปสิ งองู คนละอัม พุทะ ตอบงองู ขอเชิญคนต่อไป
ข้อสอบข้อที่สองไตรภูมิหมายถึงภูมิทั้งสามนี้ หมายถึงภูมิใด กไก่สวรรค์มนุษย์นรกขอไข่สวรรค์มนุษย์ บาดาลคอควาย กายภูมิรูปภูมิ อรูปภูมิงองูกายภูมิอกามภูมิ นิพพานภูมิ ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ ข้อสาม เมื่อกุมารอยู่ในท้องแม่ นั้นลำบากหนักหนา พึ่งเกียรติพึ่ง ไหนพ้น ประมาณนักก็ชื่นแลเหม็นกลิ่น ตีแลเอือน คำว่าเอือนในความหมายนี้มีความหมายตามข้อใดกไก่เลือดขอไข่สะอิดสะเอียน คอควายพยาธิชนิดหนึ่งงองูน้ำเหลือง ตาม ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ ขอเชิญคนต่อไปค่ะ
ผมนวดลบุญแท้ สี่ในท้องแม่นั้นร้อนหนักหนาจุกจั่นเราเอาใบตองเข้าไปต้ม และต้นในหม้อนั้น ใส่ข้อความต่อไปนี้ใช้ภาพพจน์ใด กอุปลักษณ์ขอุปมา กอุปรา ทิฏฐานง นามัยตอบขอไข่ครับขอเชิญคนต่อไปครับ
จากเรื่องไตรภูมิพระร่วงตอนมนุสสภูมิ ข้อใดกล่าวถึงวิวัฒนาการขั้นสุดท้ายของก้อนเนื้อในครรภ์มารดา ก่อนที่จะเจริญกลายเป็นคน ก เบญจสาขาหู ข อัมพุทะ ค ฆนะ ง เปสิ ตอบกไก่ค่ะ ขอเชิญคนต่อไปค่ะ
6ซึ่งอยู่ในท้องแม่ อันเป็นที่เหม็นแลที่ออกลูกออกเต้า ที่เฒ่าที่ตายที่ เร็ว ฝูงตืดและเบือนทั้งหลายนั้นปนกันอยู่ในท้องแม่ คำว่า ที่เร็ว ในบท ประพันธ์ข้างต้นหมายถึงอะไร ก ป่าช้า ข เกิดกำเนิด ค ที่ว่าง ง เร็ว ตอบกไก่ค่ะ ขอเชิญคนถัดไปค่ะ
ข้อ 7 ข้อใดไม่มีการใช้ภาพพจน์อุปมา ก คนผู้ใดจากแต่นรกมาเกิดนั้น เมื่อคลอดออกตนกุมารนั้นร้อน ขอไข่ อันว่าสายสะดือแห่งกุมารนั้น บวมดั่งสายก้านบัวอันมีชื่อว่าอุบล คอควาย ในท้องแม่นั้นร้อนหนักหนา ดุจดั่งเราเอาใบตองเข้าจ่อบน แลต้มในหม้อนั้นไซร้ งองู เลือดแลน้ำเหลืองย้อยลงเต็มตน ยโยคเมื่อแล ดุจดั่งลิงเมื่อฝนตก แลนั่งกำมือเท้าเจ่า อยู่ในโพรงไม้นั้นแล ข้อ 7 ตอบกอไก่ค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆค่ะ
กลุ่มบักเขียบกลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ